วันนี้เรามากินนึ่งไก่กันนะคะทุกคน นึ่งไก่ร้อนๆกินกับแจ่วปลาร้าค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้าด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากินข้าวเช้ากันนะคะ นึ่งไก่ค่ะ แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิม มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้าด้วยกัน มา ลุย โอ้โห
ออกจากเตาใหม่ใหม่
ปาดติโถกินไหมโอ้โหควันไก่มาจากอุบลขนาดตื่นมาก่อไฟนึ่งตั้งแต่ตีห้ายังไม่เปื่อยเลยค่ะทุกคน หืม น้องมากินด้วย อยากอายผู้บ่าวเลยไม่กล้า มานั่งกินข้างๆ อืมมะเขือบ้านอยู่ไหน ยกให้ นี่เครื่องหมักมันอยู่ข้างล่างนี่ค่ะพี่น้อง นี่ ข่าตะไคร้มันถั่ว อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม แซ่บ อืม เดี๋ยว นั่งกินข้างเตาไฟ
หอมหวนๆ
สวัสดีพี่น้องเป็นภาษาอีสานนะ
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำ
มาพบกันกับอัน นึ่งไก่เด้อค่ะมื้อนี้ นึ่งไก่ นึ่งไก่บ้านเอามาแต่อุบลค่ะ มากินข้าวนำครัวเตาฟืนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกัน
อืม ยกไปเลย
โอ้
ซีกเอาเลย พี่น้องเดียวพี่ขอ
ไก่ตัวละสองโลเนาะ
ใจพอ ใจตีผม
ตีบ่ชนะเลยได้มากิน อ้าว บ่แม่นค่ะ <chuckles> ปกติก็สิบ่ค่อยมานั่งกินข้าวกับที่ครัวเตาฟืนดอก
ห่วงหลายกินซ้ำ
อันนี้เห็นเป็นนึ่งไก่ซื่อซื่อดอก <chuckles> ของแซ่บเนาะพี่น้อง ไผสิให้กินผู้เดียว
เมนูนี้ต้องใช้มือ เอาเอาให้
กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
โก้เลย
มือไผมือเพิ่น
อืมแซ่บมาก
ล้างน้ำ
ฝากพี่ฝากน้องช่วยกดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้อง <sighs> ทำคลิปก็ไม่ไม่ค่อยปังเหมือนคนอื่นเขาหรอกค่ะ แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร เผื่อว่าสักวัน พี่น้องจะเข้ามาดู เผื่อเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาดูก็ คนไหนที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่วงไหนที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่ได้ทักทายเพื่อนๆก็ อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เพราะว่า ทีมงานครัวเตาฟืนนี่ทำ ทำสวนทำไร่ค่ะ ไม่ได้ทำงานโรงงานหรือว่าทำงาน บริษัทเหมือนคนอื่น ทำงานบริษัทนั่นแหละ แต่ว่าเป็นงานฟาร์มค่ะ เป็นงานฟาร์มผัก เป็นงานฟาร์มผักในรูปแบบของบริษัท บางทีก็ เลิก ทุ่มสองทุ่ม เลิกงานไม่ค่อยเป็นเวลา ก็เลยไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ บางครั้งต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับเมนูไก่นึ่งนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆบรรยากาศตอนเช้าๆเหมือนเดิมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย